ไอ้นี่54รอง54ไปต่อวะเข้าบ้านต่อ ไอ้นิก
พี่เชียนพี่เชียน พี่เชียน พวกไอ้ฟูมาเหรอ
ว่ามึงก็เหมือนนี่มึงยังเป็นคนเล่นเลยเนี่ย
นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับคู่ในรายการนะครับเป็นคู่แรกนะครับกำลังเริ่มขึ้นนะครับ คู่นี้ชิงรางวัล 10,000 บาทนะครับเจ้า ตี๋น้อยพุทธบูชานะครับกับโดนะครับพี่สมกับน้องปอนสวนเบนนะครับคู่นี้เสริมหมดนะครับแลกข้ามหัวข้ามแปรระหว่าง นะครับเจ้าปอนกับตี๋น้อยพุทธบูชานะครับ ช่วงต้นเกมนะครับท่านไหนที่เข้ามาฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับ0-0นะครับช่วงต้นเกมนะครับ ปอนสวนเบนนะครับนี่ครับ นะครับเป็นคู่แรกนะครับกำลังเริ่มขึ้นนะครับ0-0ครับ หน้าซ้ายครับ ขึ้นมาครับ โดนเกี่ยวครับยกขึ้นมา โอ้ลูกนี้ครับโดนเกี่ยวครับ นะครับโดนเกี่ยวเหมือนกันครับยกขึ้นมาหัวเด็กครับ ลูกนี้ล้นนะครับ เอา เป็นแต้มนะครับ1-0นะครับ เป็นแต้มของสวนเบนนะฮะ สายโกงต้องลุกขึ้นไปนั่งแล้วนะครับ เปิดทีเดียวครับ ยกขึ้นมาห่างเน็ตครับ นะครับโดนเกี่ยวแล้วครับ นี่ครับ2-0นะครับ ช่วงต้นเกมฝากกดแชร์ด้วยนะครับพี่เจ้านะฮะทักทาย FC ที่ติดตามทางช่องกระพีตะกร้อ Channel ทาง YouTube ด้วยนะครับ คู่นี้นะครับ 10,000 บาทนะครับ หน้าซ้ายครับ นี่ยกขึ้นมาล้นนะครับ ปอนสวนเบนนะครับนี่ครับ แก้ไขครับ ยังอยู่ครับสวนเบนครับยกขึ้นมา นี่ครับ คู่นี้เจ้านิกบางมดต่อ 3-2 นะครับ นิกบางมดเอาฝั่งพุทธบูชาต่อ 3-2 ราคา นะครับขอบคุณนะครับ ISC 888นะครับไลน์แอดเข้าไปชมนะครับหน้าเว็บได้นะฮะท่านผู้ชมนะฮะ สกอร์ครับตอนนี้3-0แล้วนะครับ นะเอาเสียนะครับ 4-0 นะครับ เอาปอนเสิร์ฟมานี่เจ้าโดนะก็แตกไปแล้วนะครับ1ลูกเป็น 4-0 นะครับ พุทธบูชาสู้ราคานะฮะ งงไหมครับว่าแต้ม ตาม 0-4 นะครับ นะครับ 0-4 ครับ ปอนเปิดนะฮะ ยกขึ้นมา โอ้ลูกนี้หล่นนะฮะ ตี๋น้อยขึ้นมานะครับโดนเกี่ยวอีกครับ ปอนนะลูกนี้ล้นครับ โดนเขา เอา ไม่ข้ามอีกครับ ยกอย่างสวยนะครับ คู่นี้ครับ 10,000 บาทนะฮะฝั่งละ 5,000 นะ4-0 ครับ พลิกหัวเน็ตอีกแล้วครับ 5-0 ครับ 5-0 นะ ง่ายๆครับ ยกขึ้นมา โอ้ โดนแล้วนะครับนี่ครับ 6-0 ครับ ไปไม่เป็นเลยนะครับ ตี๋น้อยน่าจะกดดันนะฮะเจอน้องปอนนะครับ 6-0 ครับ เพราะต้องเดือดแน่นอนนะครับแพ้ชนะต้องมีแก้แน่นอนนะ นี่ครับลูกยอดครับ ตีน่าจะยังไงครับไม่ถนัดหรือเปล่าครับกลางวันนะ บ่นตั้งแต่ลงแล้วนะออกหลัง นะครับ 0-6 ครับ 6-0 โอ้สวนเบนมาวันนี้มั่นใจนะฮะสวนเบนครับ เอา หัวเน็ตนะครับ 7-0 นะครับนี่ครับมงไม่ข้ามนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะฮะจากตี๋น้อยนะครับ 7-0ครับ ต้องปอนได้เสิร์ฟนะเปิดหัวครับ ยกขึ้นมา นี่ครับถ้ามงข้ามนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวนะครับ ที่สำคัญนี่ไม่กล้าที่จะมงเลยนะฮะ ไม่ได้หรอกมงติดเนี่ยจะลูกละ
ก็นั่นตัวหลังมันบ่ดี
ย่านเนาะ
มงติดในมงยังมันบ่ดี
เปิดหัวครับ ยกขึ้นมา อ้าวนะครับเหมือนกันนะฮะ1-7ครับ ยกลูกมาสักครู่นี้ถือว่าแหลมไปนะฮะนะครับวันนี้ป๋าแบนนะครับ ใครพี่แจ้ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ1-7นะครับไม่ข้ามนะฮะ ขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ i4888 นะครับไลน์แอดเข้าไปชมเว็บได้นะขอบคุณครับ7-1ครับ ช่องกลางนะครับเปิดลูกนี้ฮะ ยกขึ้นมา โดนเกี่ยวอีกครับ โอ้โดนเกี่ยวเหมือนกันครับ ตรงนี้ โอ้โห นะครับ1-7นะ ยกขึ้นมาครับ นี่ครับ โอ้โห7-1ครับ หน้าสายเอาโดมีอาการครับ โอ้โหลูกนี้ครับ อันนี้ทางพุทธบูชานะครับเรากำลังทำ ที่กั้นนะครับสังเกตนะฮะนี่ครับ กำลังทำ เป็นร้านสนุกเกอร์นะครับ1-7ครับ เอาไม่รับลูกครับ นะครับประดิษฐ์น้องตีน้อยฮะตีน้อย100 ปอนด์นะครับรีบออกมาเลยครับ นี่สายโกงใส่ทอง10 บาทนะอันตรายมากครับ เปิดทีเดียวครับ ยกขึ้นมาห่างเน็ตครับ ลูกนี้ครับ ครับ ตอนนี้สกอร์ครับ นักกีฬานะครับ กำลังทยอยมาครับ รอแป๊บนะครับตีน้อยบอกนะฮะ7-2ครับ เปิดเอาแตกอีกครับ8-2ครับ ไปไม่เป็นนะฮะตีน้อยนะครับเจอน้องปอนนะครับ8-2ครับ เปิดครับ ยกขึ้นมาหัวเน็ตครับ ไม่ข้ามอีกครับดูครับ ไม่รู้จะยกยังไงนะครับ นะครับ เรียกมาหน่อยไก่กระแจ้เรียกมาหน่อยนะครับ เรียกมาให้หน่อยนะครับตอนนี้ห้าวแล้วเอาโดนเกี่ยวอีกครับปอนสวนเบนครับ โอ้ล้นนะครับ10-2ครับ เอาโดนี่ท้อเลยนะครับเนื่องจากว่า ไม่กล้าที่จะหม่งนะครับเจอปอน10-2ครับ ยกขึ้นมา โดนเกี่ยวอีกครับ ขึ้นมา โอ้หายครับ11-2ครับ สู้ไม่ได้ครับเปิดหัวครับ ยกขึ้นมา โอ้นะครับลูกนี้ครับ เจ๊นางออกโลงอีกแล้วนะครับ เหลี่ยมนี้ถือว่าใสนะ สำหรับสวนเบน นะครับ เราได้ราคาสวยๆนะครับจากนิกบางมดด้วยนะ32นี่ เหรอ32เจ๊นางรอง 1,200 อย่างเงี้ยโอ้ราคา ก็มั่นใจเจ้าตีน้อยกันทั้งนั้นแหละครับเอา <laughs> ไปนะครับเจ๊นาง เต็มแล้วโอ้ย กูอยากดึงข้อขึ้นมาข้างบน บ้าก็บอกว่าคนกันเอง ดูครับหน้าเน็ตยังเล่นไม่ได้นะ12-2สู้ไม่ได้เลยครับ32ลอง 1,200 ในก็จักบาทนะครับคิดเงินบอเป็นครับ ไม่รู้ว่าจะแก้หรือไม่นะ เจ๊แก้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  แก้แก้ แก้ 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 สองแล้วนะ ขณะพี่ไก่แจ้ทักมานะครับ พุทธบูชาขอแก้เลยนะครับแพ้ขาดนะครับ สู้กันไม่ได้นะครับเป็นเหลี่ยมแก้เลยนะครับ แก้เลยนะครับพุทธบูชาแก้เลยครับเหลือเชื่อนะได้2 แต้มนะ ก็ไม่ยอม นะครับ เล่นไม่ดีใช่ครับน่าจะประมาณนั้นนะฮะนะครับแล้วก็ขออนุญาตตัดคลิปนะครับเนื่องจากว่าพุทธบูชาแก้เลยนะฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ